พี่น้องมาล้างเห็ดซอยแน่จ้า มาล้างเห็ดซอยแน่พี่น้องเต็มตาคือเก่าจ้าพี่น้องพูดอ่ะ
Alexa, Fernseher Esszimmer aus.
เต็มตา หมอล่อหมอล่อหมอล่อพี่น้อง อืม มึงแน่พี่น้องพูดอ่ะ <laughs> เต็มตาคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องพี่น้อง มาล้างเห็ดซอยแน่ มึงแน่พุ่นนะพี่น้องแต่ละดอกนะ มึงแน่พี่น้องตุปุติปี เห็ดผึ้งกรอบจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาล้างซอยแน่มาล้างซอยแน่ มือนี้แห้งได้หลายก็ซุมือพี่น้องเอ้ยเต็มเต็มตามึงดอกเห็ดกูดูพี่น้อง มึงแน่ <laughs> ดอกตุปุติปีเลยพี่น้องเป็นตะแกรงแสบขึ้นอย่างนี่ เห็ดผึ้งมาโรเนนเห็ดผึ้งกรอบโอ้ยไม่ใช่เห็ดผึ้งเกาลัดนั่นแหละพี่น้องจ๋าอืม แต่ดอกงามๆพี่น้องมาล้างเห็ดซอยแหน่ ตรงเนี้ยเบิ่งแหน่แต่ละดอกพี่น้องตุปุติปิ อืมบ่คือเห็ดบ้านเฮาเด้พี่น้องเห็ดเมืองนอกนะ ดอกงามจ้าดอกใหญ่ ดินเขาเจ้าอุดมสมบูรณ์เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแต่ละดอก กำลังแกงแซ่บเด้พี่น้องซ้ำนี่ เห็ดอันนี้ล้างบ่ยากค่ะ ว่ายายก็ยายสิต้มน้ำร้อนลวกเพราะว่า บ่บ่ให้เพิ่นนั่นเฒ่าแล้วเนาะมื้ออื่นยายจั่งสิอั่น อันนั้นแหมพี่น้อง มื้ออื่นยายจั่งสิอั่น เอาใส่ขวดจ้า โอ้ยมึงแหน่ ก้อยก็แซ่บเด้พี่น้องเห็ดอันเนี้ย มึงยายสิเฮ็ดก้อยสู่กินเด้อ สิ ลวกไว้จักหน่อย <coughs> จะเฮ็ด ก้อยเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ดอกติมิแต่แม่จังเสียก้อยแซ่บจ้ะ ก้อยใส่หอมหลายๆเนาะ เต็มกระกระตาพี่น้อง เต็มกระตาคือเก่ามาล้างเห็ดซอยแน่พี่น้อง บ่ได้เอาคลิปผู้ใดมาลงหรอกค่ะคลิปเจ้าของคุณพี่ เอ ไอ เก็บเห็ดซุมื้อจ้า เอาไปแกงเด้อพี่น้องเด้อมึงแน่มึงดอกเห็นแน่พี่น้องตอนซ้อน ขนาดยายบ่เอาหมดสุดอกเด้นี่พี่น้องเอ้ย สู้เอาหมดสุดอกแห้งสิคักกว่านี่ เพอเบอร์เพเวมึงแน่เออ นะพี่น้อง ดอกติมิแต่แม่มึงแน่ กำลังแกงแซ่บๆนี่แหละจ้ะ เบิ่ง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 ดอกนี่ก็ดู เป็นธรรมดาเด้พี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดานะ เห็ดผึ้งกรอบจ้ะ เห็ดผึ้งแม่มด มื้อนี้ได้เห็ดผึ้งหวานแค่ ดอกหนึ่งหรือสองดอกนี่ล่ะพี่น้อง มีแต่เห็ดผึ้งสีน้ำตาล หลายคักอีหลีเด้พี่น้อง ติมิแต่แม่ เห็ดอันนี้ละนางขวัญเพิ่นก็มักจ้าเพิ่นมักกิน เห็ดดอกกำลังแกงแซ่บพี่น้อง มันยังบ่เฒ่าเด้พี่น้องกำลังพองามๆนี่แหม อืม ดอกมันเฒ่านะยายบ่เอาหลายหลายพี่น้องเอ้ย เต็มป่าอยู่จ้า ขนาดเลือกเอาดิพี่น้องยังซ้ำนี่ล่ะเนี่ย ขนาดเลือกเอาดินี่ อืม ถ้าบ่เลือกเอาเนี่ยบ่มีหม่องใส่พี่น้องเอ้ย มาล้างเห็ดซอยนะจ้า เอ้ย เก็บมันมันเด้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเห็ดผึ้งหวานดอกนี่ ดอก ทอถ้วยนี่พี่น้อง ดอกทอถ้วยนี่แหละจ้า อืม เนี่ยพี่น้อง ตอนซ้อนเนาะ อืม พี่น้องเอ้ย อยากให้หมู่เจ้ามาเก็บน้ำ แต่ไว้คันอยู่บ้านเฮาก็สิบ่เหลืออีกคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> นะ ยายอ่อนซ้อนเนาะ อ่อนซ้อนอีหลีเด้พี่น้อง โอ้นี่เด้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน นี่นะได้เห็ดผึ้งหวานสองดอกสามดอกเนี่ยพี่น้อง บ่ได้หลายนั่นนี่ มีแต่เห็ดแนวอื่นจ้ะพี่น้อง นี่นะเห็ดเห็ด เห็ดอันกอแดงก็ได้จ้ะพี่น้อง โอ้ยเห็ดตะไคร้ข่อย เห็ดนาแหล่ข่อยมุนเมิดพี่น้อง โอ้ย มันอยู่ไต่เนาะเบิ่งแน่เต็มเต็มเลยพี่น้องมึงกูดู เต็มเลยเนี่ยเนี่ย อาทิโต ตอนโซนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เบิ่งนี่ดอกดอกรุ่นเนี่ยพี่น้อง ดอกรุ่นนี่พ่อแกงแสบๆนะเนี่ย ตุ้มูตีมีมึงไง อืม เห็ดอันอันนั้นข่อยมุนมัดเห็ดตะไคร้ข่อยพี่น้องเอ้ยมันอยู่ทางใต้ เห็ดเผิงทับ เห็ดอัน อืมผึ่งแม่มดทับ มึงกูดูล่ะโอ้ย แม่เอ้ยเห็ดตะไคร้ข่อย โอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งเห็ดตะไคร้ข่อยเบิ่งเนี่ย นะ ข่อยสิได้แก้วบ่ล่ะนี่กีมันอยู่ไสนี่เบิ่งกีมันพี่น้อง กีเห็ดไข่ดิพี่น้องเห็นปะ เออโถ อืม ไปแล้วจ้า